ดัดโค้งทุกความเป็นไปได้ เครื่องดัดท่อ XYLON รุ่น XYL เจ็ดสิบหก ตัวช่วยมือโปรที่คุณต้องมีครับ แนะนำเลยครับท่านครับนี่คือเครื่องดัดโค้ง XYLON รุ่น XYL เจ็ดสิบหก ครับท่านครับ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องดัดท่อที่ให้ความแม่นยำสูงครับ แข็งแรงทนทานและก็เหมาะสำหรับการใช้งานอย่างมืออาชีพนะฮะ ขอแนะนำเลยครับ เครื่องดัดโค้ง XYLON รุ่น XYL เจ็ดสิบหก ครับท่านครับ ที่สามารถรองรับงานหลากหลายประเภทได้อย่างไร้กังวลนะครับ เรามาดูคุณสมบัติเด่นของเครื่องนี้กันดีกว่าครับ ประการแรกก็คือพลังแรงจากมอเตอร์ สอง แรงม้าครับ ช่วยให้การตัดดัดท่อเป็นเรื่องง่ายครับทำงานได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดครับ ใช้ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์เหมาะสำหรับระระบบไฟบ้านและก็โรงงานนะครับ รองรับการดัดท่อทั้งแบบกลมนะครับขนาด สิบหกถึงเจ็ดสิบหก มิลลิเมตรแล้วก็แบบสี่เหลี่ยมนะครับขนาด สิบหกถึงห้าสิบ มิลลิเมตรครับ ให้ความยืดหยุ่นสำหรับทุกงานครับ ดัดท่อที่มีความหนาของผนัง ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรได้อย่างง่ายดายครับ ชุด former ครบครันทั้ง round former และก็ square former ใช้งานได้หลากหลายครับท่านครับทำไมถึงจะต้องเลือก XYLON รุ่น XYL เจ็ดสิบหก รุ่นนี้ล่ะครับ เพราะว่าประการแรกแข็งแรงทนทานด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับการใช้งานต่อเนื่อง ใช้งานง่ายแม้ผู้ที่ใช้งานมือใหม่ ก็สามารถปรับตั้งได้อย่างรวดเร็วครับท่านครับ เหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรม เช่นงานประปา งานดัดเหล็ก งานเหล็กดัดหรือการผลิตชิ้นส่วนโครงสร้างนะครับ ครบทุกฟังก์ชันในเครื่องเดียวครับท่านครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างมือมืออาชีพหรือผู้รับเหมา XYLON รุ่น XYL เจ็ดสิบหก นี้พร้อมเป็นตัวช่วยที่คุณไว้วางใจได้ครับ อย่ารอช้านะครับ รีบสั่งซื้อวันนี้ เพื่อยกระดับการทำงานของคุณให้ดีกว่าเดิม หากสนใจคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ